สองวิธีเช็คตัวเองว่าเป็นผังผืดหนีบรัดเส้นประสาทที่ข้อมือจริงหรือเปล่าทำแบบนี้ครับท่าแรกทำแบบนี้ครับ ค้างไว้ประมาณหกสิบวิถ้าเกิดรู้สึกว่าชานิ้วมือ นิ้วโป้งชี้กลางหรือว่านางครึ่งนิ้วเนี่ยแสดงว่า อาจมีผังผืดข้อมือนะที่มันตึงตัวนะครับเราใช้งานข้อมือเยอะๆทำให้มีอาการ ชามือในตอนกลางคืนได้นะครับ หรือว่าระหว่างวันได้นะทำท่านี้ถ้าชามากขึ้นแสดงว่า คุณมีสภาวะผังผืดหนีบรัดเส้นประสาทที่ข้อมือแล้วนะครับ ต้องไปนวดนะหรือว่าแช่น้ำอุ่นนะครับให้ผังผืดคลายตัวต้องไปนวดด้วยนะ นวดกดจุดอันนี้คือท่าแรกท่าที่สองคือเคาะบริเวณแถวๆนี้ครับ บริเวณนี้จะมีผังผืดแล้วก็เส้นประสาทอยู่ครับ ที่โดน บีบรัดนะ ถ้าเคาะสะเทือนแล้วรู้สึกว่าชามือมากขึ้นแสดงว่าใช่นะครับ เป็นผังผืดหนีบรัดเส้นประสาทที่ข้อมือครับก็รีบรีบแก้นะรีบบริหารนะท่าที่เคยสอนไปก็จะเป็นท่าแบบนี้นะครับ นี้ค้างไว้สิบวินะ สิบวิผ่อนทำสักสิบครั้งทำบ่อยๆระหว่างวันทำบ่อยๆมีอาการชาก็ยืดได้เลยทำเบาๆไม่ต้องทำแรงมากนะครับต่อไปท่าที่สองก็จะเป็นแบบนี้ครับ กดข้อมือลงโน้มลงนี้ครับ ก็จะเป็นการยืดหลังแขนแล้วก็บริเวณท้องแขนนะครับเขาจะมีพวกเส้นประสาท อยู่นะครับก็ลองไปฝึกทำดูครับและสำหรับใครที่สนใจอยากนวดกดจุดรักษานะครับสามารถทักมาที่เพจหมอฟลุ๊คคลินิกการแพทย์แผนไทยได้เลยครับ